รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ว้าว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 แต่ละเมนูนี่น่าทานมากเลย แล้วไม่ได้น่าทานอย่างเดียวนะ เมนูที่ผมเปิดทั้งปึกเนี่ยเป็นอาหารเจครับคุณผู้ชม ร้านที่มาในวันนี้เราแนะนำสำหรับช่วงเทศกาลกินเจโดยเฉพาะเลย จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปด้านในเลย Loving Hut ครับ
ช่วง ย่านนี้มีของอร่อย
สวัสดีคุณต้าครับ
สวัสดีค่ะ
Loving Hut นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเบิร์ดใช่ไหม Loving you too much ไม่เกี่ยว
วิว อ๋อไม่ค่ะ
<laughs> Loving Hut นี่มีกี่สาขาครับ
ทั่วโลกมี สองร้อย กว่าสาขานะคะ และในประเทศไทยเรามี หก สาขา
ทำไมถึงได้เปิดร้านอาหารเจนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อค่ะ คือจริงๆ Loving Hut คือเป็นคล้ายๆ brain child ของอนุตจารย์ชิงไห่ค่ะ ที่เขาจะสนับสนุนเรื่องการลดภาวะโลกร้อน
อืม
โดยการทานอาหารเจวิธีง่ายๆอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือส่วนหนึ่งก็ ภาวะโลกร้อนส่วนหนึ่งก็มาจากแก๊สมีเทนที่มีเทนมาจากเรื่องปศุสัตว์จะผลิตมีเทนเยอะ
ครับ ครับ
เราก็คิดว่าการทานอาหารเจก็จะลด เรื่องมีเทนแล้วก็ช่วยเรื่องสิทธิสัตว์เรื่อง
อืม อืม
ด้วย แล้วก็อร่อยอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
อ๋อ ยกตัวอย่างอย่างอาหารญี่ปุ่นร้านนี้นะคุณผู้ชมมีเซตซาชิมิด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหน้าตาปลาแซลมอนมีปลาโอโทโร่
แซลมอนโอโทโร่ค่ะ
เออมันทำเหมือนมากเลย
เหมือนมากค่ะ
มันทำจากอะไรฮะ
ถ้าเป็นพวกปลาซาชิมิมักจะเป็นบุกแล้วก็ถ้าเป็นพวกอาจจะกุ้งหรือปลาพวกนี้บางทีก็จะอาจจะมาจากโปรตีนจากถั่วเหลืองบ้างจากโปรตีนเกษตรบ้างค่ะ
จากถั่วเหลือง ครับผม เมนูที่ร้านนี้มีกี่เมนูครับ
โอ้
เยอะ
หลากหลายมากเลยค่ะ
หลากหลายมากแบ่งออกเป็นประเทศเลยญี่ปุ่น
เริ่มญี่ปุ่นไทย
ครับ
จีนแล้วก็มีฝรั่ง
มีฝรั่งด้วย
ด้วย
ร้านนี่แต่ละเมนูนี่ราคาสูงไหมครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดแปดเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบแปดสิบบาทค่ะ
อ่า จนถึงก็ไม่ไม่ได้แพงคุณผู้ชมก็หลักร้อยเนาะ
มาค่ะร้อยใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็อาหารนี่พูดได้เต็มปากเต็มคำไหมว่าเป็นเจ
ได้ค่ะถ้าถ้าคนที่ไม่ทานเห็ดหอมเราก็จะสามารถทำให้ได้
อืม
เมนูเราบางอย่างเราจะใส่เห็ดหอมแต่ถ้าใครที่ไม่ต้องการทานเห็ดหอมไม่ต้องการทานพวกกระเทียมเราทำให้ได้ค่ะ
กระเทียม อืม ทำให้ได้นะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมที่อยู่บนโต๊ะหมุนตรงนี้เนี่ยทั้งหมดนี้เป็นอาหารเจนะครับดูข้าวปั้นครับข้าวปั้นซูชิมีโอโทโร่มีปูอัดมีแซลมอนนะฮะนี่ครับหนุบหนับซอสพริกกระเทียมนะฮะแล้วก็สปาเกตตี้แฮมเห็ดซอสพริกกระเทียมมีสลัดญี่ปุ่นและนี่ฮะ signature ร้านเขาเลยสลัดใบชานะครับใช้ใบใบชาพม่าเนี่ยมาทำสลัดด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นผัดเผ็ดหมูป่าเป็ดปักกิ่งลาบเห็ดทอดโอ้โหแล้วก็นั่นนะครับชุดออเดิร์ฟเรือแต่อันแรกที่ผมอยากกินเลยนะคือเป็นปลาดิบครับคุณผู้ชมมีวาซาบิด้วยใส่ลงไปปั๊บโอโทโร่นะนี่โอโทโร่นะเด้งเหมือนปลาดิบเลยนี่ โอ้โหแซลมอนหน่อยแซลมอนมันจิ้มโชยุกับวาซาบิไปปุ๊บนี่มันเหมือนเลย แล้วเนื้อสัมผัสมันเนี่ยกดลงไปนี่ค่อยๆละลายด้วยนะว่าพม่าเนี่ยนะต้องคลุกก่อนเขาใช้ใบชาพม่าด้วยนะน้ำสลัดเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้ อืมเป็ดปักกิ่งนะขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชมข้างในนี่ก็เหมือนเนื้อเป็ดเลยเขาห่อให้เรียบร้อยแล้วถ้าเราใจนี่หน่อยแล้วก็ตักน้ำจิ้มราดซอสราดป๊าบข้างในหน่อยนึง มาเลยเชื่อผมคุณอยู่ร้านนี้กินเจได้ตลอดชีวิตหนุบหนับซอสพริกกระเทียมครับ อืมอันนี้นะถ้าทานกับข้าวก็จะอร่อยนะลาบเห็ดทอด เหมือนกินลาบทอดแต่ไม่เป็นลูกๆอ่ะกลิ่นมันจะไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่ารสชาติมันเป็นลาบเลยต่อไปนี่สปาเกตตี้ คนที่อยากกินเจแล้วรู้สึกว่าอาหารเบื่อคุณลองจำอาหารเจใหม่ๆดูนะครับนี่อาหารเจแบบนี้รับรองคุณกินได้แบบไม่จำเจเชื่อผมมีสี่สาขาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใน
ที่ไหนบ้างนะฮะ
จะมีพระรามสามคือที่นี่นะคะแล้วก็จะมีนนทบุรีรามอินทราแล้วก็บางนา
ครับ ครับที่ผมมาถ่ายทำที่นี่นะฮะอยู่พระรามสามยี่สิบนะครับคุณผู้ชมครับแวะมาได้เลยเขายินดีต้อนรับในช่วงเทศกาลเจนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้คุณต้าด้วยนะครับที่ร้านเอาไว้กวักเรียกลูกค้า
อ๋อ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ว่ามาเยี่ยมแล้วอย่าลืมนะครับทานเจให้สนุกทานเจให้อร่อยได้บุญอิ่มท้องด้วยนะครับ
ค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดย ชาวเกาะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง